คิดถึงคุณจังของเรานะคะ ยังคงอยู่กับคุณทัช ณ ตะกั่วทุ่งสัมผัสทัช
<chuckles> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เออเอ๊ะเวลาคนเรียกทัชนี่เรียกทัชหรือทัชแล้วแต่
เรียกเรียกทัชก็ได้ครับ <laughs>
เรียกทัชเรียกทัช อ่าเมื่อวานนี้เราคุยกันว่าโอ้โหประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มเอ่อโดยเฉพาะ สี่ห้า ชุดแรกๆเนี่ยถือว่าเปรี้ยงเลย
ครับ
นะคะรวมไปถึงหนังด้วยไม่ว่าจะเป็นรองตะแลบแป๊บแล้วก็เกิดอีกทีต้องมีเธอในส่วนของละครเพิ่งนึกออกเห็นไหมพอพูดถึงเกิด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 แต่ตมไง
เกิดอีกต้องมีเธอ เกิดแต่ตม
เกิดแต่ตมตอนนั้นดังมากๆเล่นคู่กับใครนะ
ครับ อ่าคุณกบสุวนันท์ครับ
กบ กบสุวนันท์ หลังจากเกิดแต่ตมก็มาพูดพิศวาสที่คู่กับนิ้ง
พูดพิศวาส ครับ
ก็ดัง
ครับ
ตอนนั้นนี่คือเป็น
อ่า พูดพิศวาสก่อนครับพี่ แล้วก็ อ่า จะเป็น อ้อ ๆ ใช่ ๆ เกิดแต่ตมก่อน
เกิดแต่ตมก่อนเออพี่ก็ยังจำได้
ครับ โอ้ ตายแล้ว จำจำได้อีกนะเนี่ย
ดูดู ดูดู
<laughs> เราเล่นเองเรายังจำไม่ได้เลยครับ
ดู เออ เออตอนตอนนั้นถือว่าเป็นลูกรักคุณแดงเลยไหม
ก็ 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 เอ่อ เราก็ เอ่อ ทำงานตามหน้าที่อะครับทำงานตามหน้าที่
อืมอืม ก็เรียกว่าเป็นเป็นเคยคิดบ้างไหมคะว่าอนาคตฉันนี่จะเป็นพระเอกหนังชื่อดังเคยคิดไหม
<chuckles> ก็
ตอนเด็กๆมีคิดไหม
ก็ไม่ได้คิดอะครับ เพราะว่าหน้าตาธรรมดาอะไรประมาณขนาดนี้ ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นพระเอกอะไรขนาดนั้นก็โอเค
อืม
ก็เล่นในสไตล์ของ ของ ของเราเอง อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วจริงๆนี่ชอบรู้แหละว่าชอบร้องเพลงเพราะบอกว่าชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆชอบร้องเพลงชอบเต้นแต่ว่าหนังกับละครนี่ชอบไหมชอบการแสดงไหมคะ
อือฮึ ก็ ก็มันเป็นอีก อ่า อาชีพหนึ่ง เป็นอีก อ่า ประสบการณ์หนึ่งนะครับซึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ ยังไม่เคยได้มีประสบการณ์ตรงนี้ แล้วก็ได้มา
อืม
อ่า ทำกับประสบการณ์ตรงนี้ ก็คิดว่า อ่า มันเป็น อ่า อะไรที่แปลกใหม่
อืม
นะครับแล้วก็ท้าทายสำหรับละครหรือว่าภาพยนตร์ครับ
อืมอืมแล้วพอกำลังดังมากๆคือเรียกว่าก็ถือว่าดังอ่ะคนก็รู้จักกันหมดทั่วทั้งประเทศแล้วก็มีโอกาสไปทำงานกับศิลปินหลายๆคนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอยู่ๆทัชก็หายเงียบไปเลยตอนนั้นทำอะไรยังไงบ้างคะ
อืม ตอนนั้นก็ยังมี อ่า งานจ้างทั่วไปอยู่ครับ แล้วก็งานเกี่ยวกับในเรื่องของการกุศลด้วย
อืม
แล้วก็ไปทำธุรกิจเล็ก ๆ น้อย ๆ
อืม
นะครับ แล้วก็ เอ่อ กลับมาอีกทีหนึ่งก็มา อ่า คุยกับทางบริษัทว่า บริษัทเขาเห็นว่าเราร้องเพลงได้หลายแบบหลายสไตล์ ลองเปลี่ยนแนวของตัวเองมาทำเป็นแบบแนวลูกทุ่งดูไหมนะ เพราะว่าตอนเด็ก ๆ เราก็เคยร้องลูกทุ่งมาก่อน
อืม
ก็เลย อา ลองเปลี่ยนแนวลองมาทำในสไตล์นี้ดู
อ๋อแต่ช่วงที่หายไปนี่นานไหมคะเป็นปีไหมช่วงที่แบบว่า
ครับ ก็ประมาณ
ช่วงที่แบบเราแบบว่าไม่อยากรับรู้ไม่อยากเข้าวงการไม่อยากคือเหมือนกับมันมีมันจะมีช่วงคนที่อยากจะพักผ่อนอยากจะอะไร
อืม ครับ
ช่วงนั้นนานไหม
ก็ประมาณ เอ่อ สอง ปีครับเกือบสองปี
สองปีเลยนะ สองปีแล้วเราเรา
ใช่แต่ช่วงนั้นก็คือ อ่า ไปบวชก่อน
อ๋อบวชด้วยเหรอคะอืม
ครับ ไปบวชด้วย ครับ
บวชนานไหมคะ
ก็ประมาณ เอ่อ เดือน เกือบเดือนครับเกือบเดือน
เกือบเดือนอืมแล้วแล้วแล้วช่วงช่วงนั้นเหมือนกับเรารู้สึกไหมว่าเหมือนกับชีวิตคนเราที่มันดังมากๆแล้วอยู่ๆมันก็จะต้องมีเรื่องมีราวมีอะไรเข้ามาในชีวิตตอนนั้นทัชรับมือกับมันยังไงบ้างไหนจะเป็นมีทั้งเรื่องแฟนทั้งเรื่องอะไรต่อมีอะไรเรื่องพงเรื่องเพื่อนใช่ไหม
อืม ก็ อืม ครับ ก็ ก็เป็นปกติอะนะครับ ก็คิ เอ่อ ยังโชคดีที่มีคนรอบข้างที่ให้กำลังใจหลาย ๆ คน เพื่อน ๆ หรือว่า อ่า เอ่ พี่ๆนะครับก็ยังให้กำลังใจอยู่
อืม
ก็เออก็ไม่เป็นไรผ่านมาแล้วก็โอเคให้กำลังใจเอ่อ
อืม
ก้าวต่อไปสู้ต่อไป
อืมแต่เราก็ยังสู้นะ
ครับ ครับก็ยัง
เราก็ยังสู้
ใช่
ยังสู้ตอนตอนที่เอ่อเราไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้เล่นละครไม่ได้คิดถึงไหม
ก็ก็คิดถึงนะครับเพราะว่าห่างหายเป็นสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม คนเราเคยทำงานทุกวันนะเนาะ
เคยทำงานทุกวัน
อืม
ก็กลับมาก็เออ ได้ได้ออกอัลบั้มชุดหนึ่งก็คืออัลบั้มไซโคลน
อืม
นะครับก็มาซ้อมเต้นกัน ก็มาออกอัลบั้มแต่ว่าก็ออกอัลบั้มไปสักพักหนึ่งก็ก็ก็ อืม ก็ห่างหายไป
อืม
นะครับช่วงนั้นก็เริ่มเริ่มที่จะอ่าจากประสบความสำเร็จก็เริ่มเอ่อ
คิดไหมเราคิดไหม
ตก
เออเราคิดไหม
ก็ก็เราก็ทำให้มันเต็มที่อะนะครับก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก
อืม
ถึงแม้ว่าจะจะเราก็ทำให้ดีที่สุดแต่ว่าหลายๆคนก็ยังให้กำลังใจนะครับแฟนๆเอ่อก็ยังให้กำลังใจอยู่เสมอ
อืม อืม อืมค่ะ
ก็โอเคก็ยังโชคดี
ค่ะแล้วสุดท้ายเราก็ตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นตัดสินใจนานไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยครับก็คิดว่าถ้ามีงานเข้ามาเราก็โอเคพร้อมที่จะอ่า
อืม
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ดีที่สุดอะครับ
อืมแล้วก็เลยมามาในแนวลูกทุ่ง
ครับ
ลูกทุ่งนี่เราเลือกเองหรือว่าทาง อาร์ เอส เลือกให้
เอ่อก็คุยกันนะครับคุยกันว่าเออเราอยากจะทำในแบบฉบับของลูกทุ่งบ้างก็เลยเอาเพลงเก่าๆของพี่ๆหลายๆคนที่เคยร้องเอาไว้ก็มาเขาเรียกว่ามา cover มาทำใหม่ในสไตล์ลูกทุ่งแล้วก็เราร้องเอง
อืม ซึ่งจริงเสียงเราก็ได้นะเสียงเราก็ร้องเพลงแนวช้าๆเป็นสไตล์ลูกทุ่งได้เหมือนกัน
ครับผม
อืมค่ะแล้วเราต้องปรับตัวหรือปรับอะไรไหมคะเวลามันมามาเป็นลูกทุ่งเพราะแต่ก่อนนี้เราก็โอ้โหเต้นแบบ
<chuckles>
ป๊อปจ๋าเลยนะ
ครับ แต่ตอนนี้ก็ก็ก็มาฟังเพลงของพี่ๆเขาที่เขาร้องเอาไว้ก็มาฝึกนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเราก็พอที่จะมีประสบการณ์กับในเรื่องของการร้องเพลงอยู่บ้าง
อืม อืม
นะครับก็มาฝึกมาฝนแล้วก็เอาก็ก็โอเคก็ก็มาทดสอบเสียงมาร้องเพลงดู
ค่ะ อืมแต่จริงๆคนที่เคยร้องแนวแนวสตริงแล้วหรือแนวลูกกรุงแล้วมาร้องลูกทุ่งก็เยอะแล้วประสบความสำเร็จนะอย่างอย่างก๊อตใช่ไหม
ครับ อ๋อครับครับ
ก๊อตก๊อตจักรพันธ์หรือแม้แต่พี่ออสบลันดีเองก็มาร้องแนวลูกทุ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืมครับผมครับ
ทีนี้ทัชเองเนี่ยพอพอพอออกชุดแรกที่เป็นลูกทุ่งแล้วแล้วตัวเองคาดหวังยังไงไหม
ก็ได้รับความสำเร็จเอ่อ ประมาณหนึ่งนะครับหลายๆคนก็เอาฟังเพลงเก่าๆก็เออก็แบบเออทัชออกมาร้องเพลงลูกทุ่งนะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็ค
อืม
ก็ก็ก็ให้ได้รับกำลังใจในระดับหนึ่ง
ก็ยังคงก็ก็ยังคงอยู่กับ อาร์ เอส ใช่ไหมคะ
ครับอาอาอาสยามครับพี่
อาสยามอาสยามนี่เป็นส่วนของลูกทุ่งใน
ครับ ส่วนของลูกทุ่งครับผมครับผม
ในอาร์ เอส ค่ะแล้ววิธีวิธีการทำงานเขาต่างกันไหม ต่างจากที่เราเคยทำมาไหม การออกเทปเอ่อการออกทัวร์คอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างกันไหมคะ
อืม อ่าสำหรับสตริงก็ก็ช่วงนั้นก็จะมีน้องๆรุ่นใหม่ๆออกมานะครับก็จะมีการอ่าดูแลในส่วนของของลูกทุ่งเอ่อของสตริงไปสำหรับลูกทุ่งก็จะมีการอ่าเดินเดินสายนะครับไปโชว์ตามภาคเหนือภาคอีสาน
อืม อ๋อก็ยังเดินสายเหมือนเดิม
ภาคจังหวัดต่างๆงานวัดงานบุญอะอะไรต่างๆครับ
อืมเราก็เดินสายไปกับเขาแล้วส่วนใหญ่ไปคู่กับใครบ้างอะคะ
เดินสาย ก็จะหลายๆคนนะครับตอนนั้นก็จะมีอ่า อ่า พี่ๆ เอ่อ หลายๆคนอย่าง เอ่อ อ่า ใครนะ มีหลายคน มีพี่ต้อยหมวกแดง
อืม
นะพี่ พี่หนูมิเตอร์นะฮะ ก็จะจะจะ
อืมอืมอืม
จะจะตาม
ก็จะก็จะไปด้วยกันอืมแล้วแล้วตัวทัชเองเวลาร้องร้องลูกทุ่งแล้วกับลูกกรุงหรือสตริงไหนมีความสุขกว่ากัน
ทัวร์กัน ก็มันก็คือ อ่า แตกต่างกันบ้างนะครับ อย่างสตริงก็คือเราก็เวลา เวลาปกติเวลาถ้าไปร้องเพลงเนี่ย ก็จะเอาเพลงสตริงมาร้องด้วย แล้วก็สลับด้วยเพลงลูกทุ่งนะฮะ
อ๋ออันนี้คือเวลาออกคอนเสิร์ตใช่ไหม
อา ออกคอนเสิร์ตครับ
อืม
เอาเพลงเก่าๆ เพลงลูกสตริงก็อาจจะเต้นบ้างอะไรบ้าง
อ๋ออันนี้เต้นอยู่
นะฮะแล้ว <chuckles> เต้นอยู่
คนถามถึงไหมคนถามถึงเพลงในอัลบั้มเก่าๆเราไหมเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ต
ก็ถามบอกว่าบางทีแบบอยากขอเพลงเท้าไฟหน่อย อยากขอเพลงลื่น
อ่า
อยากขอเพลงมาเพื่อลาก็
อ่า
เอ่อ
เขียนเข้ามา
จดเขียนเข้ามาแล้วก็ขอขึ้นไป
แล้วก็ร้องให้
แล้วก็ร้องให้ฮะ
อืมแล้วลูกทุ่งนี่ออกมาหมดกี่อัลบั้มแล้วคะ
ลูกทุ่งออกมา เอ่อ สามอัลบั้มนะครับ
อืมสามอัลบั้ม อยากกลับมา ออกแบบเดิมอีกไหม
หลายๆคนก็บอก บอกว่า เอ้ย พี่ทัชทำไมไม่ทำเพลงสตริงออกมาเป็นแนวเต้นดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ ก็คิดว่า เออ เราห่างหายกับการเต้นไปนาน คิดว่าก็พอน่าจะเต้นนั่นไหวนะ อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไหวไหม
ฮะ พอ พอไม่ถึงกับเท้ามอดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
<laughs> ครับ ก็ ก็ก็
เพราะแต่ก่อนนี้ชื่อเขาที่เป็นแขนขาแดนซ์มากเลยเป็นเท้าไฟมากเลย
ครับ
เออ
ก็มา มาเต้น ก็คิดว่า เอ่อ ยัง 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 ยังฝึกเต้นอยู่
อืม
เวลาเดินไปไหนมาไหนก็หมุนตัวมั่ง เบรกดงเบรกแดนเต้นนะฮะยังพอทำได้อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ยังทำได้อยู่ใช่ไหมฮะ แต่ลูกทุ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ทันสมัยนะลูกทุ่งเดี๋ยวนี้แบบโอ้โหเวลามีมี
ลูกทุ่งก็จะมีหางเครื่อง
โอ้เขาทันสมัยเขาทำแบบว่าโอ้โหเต็มที่เดินเต็มที่เลยของทัชก็เป็นอย่างนั้นด้วยป่ะฮะ
ฮะ เอ่อ ของผมไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็เป็นเป็น
ไม่ถึงขนาดนั้น
เอ่อ ร้องแล้วก็แบบอาจจะมี เอ่อ น้องๆ เอ่อ หางเครื่องมามา
อืม
มา มาเต้นอ่ะ
มาแจม
มาครับ
อืมค่ะนะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนี่อยากกลับไปเล่นหนังเล่นละครอีกไหมเนี่ยมีคนชวนยัง
ก็ห่างหายไปนานครับพี่ ห่างหายไปนาน
สิบกว่าปีเนาะเป็นสิบปีมีคนชวนยัง
ฮะ ตอนนี้ เริ่มเริ่มมีคนชวนเหมือนกัน
เออ
ว่าอยากจะให้ เออ เมื่อไหร่จะมีละครให้ได้ชมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ห่างหายไปนานครับ
เออ เพราะไม่เปลี่ยนเลยอ่ะเนี่ยไม่เปลี่ยนเลย ยังเหมือนทัชคนเดิมเลยนะเนี่ยนะคะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันถึงวันว่างวันสบายๆว่าทัชทำอะไรบ้างขอบคุณค่ะ
<chuckles> ครับ ครับขอบคุณครับ